ขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหนองโพตำบลหนองพระอำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตร 27 ธันวาคม 2566 ถึง 7 มกราคม 2567
ขอบอกบุญ หนุนสถิต ลูกนิมิต คือเครื่องหมาย
ตื่นตามหากุศลภายในงานลานบุญใหญ่เสริมสร้างสิริมงคลเป็นกุศลแก่ตัวท่านและครอบครัวเชิญร่วมปิดทองลูกนิมิตจิตแจ่มใสแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีตลอดปี เที่ยวสนุกสินค้าดีภายในงานตื่นตาสุดอลังการมหรสพความบันเทิงเต็มลิมิตชมคอนเสิร์ตใหญ่ศิลปินดังปะทะภาพยนตร์ เที่ยวงานให้สนุกได้ความสุขและกุศล 27 ธันวาคม 2566 ถึง 7 มกราคม 2567 เที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหนองโพตำบลหนองพระอำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรสร้างบุญใหญ่ส่งท้ายปี